ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้ อัปเดต ผลการแข่งขัน ฟุตบอล ค่ำคืนที่ผ่านมากันสักนิดนึงนะครับ วันนี้ ไปไหนมาไหนก็สีหน้าก็จะเปื้อนยิ้มแหละนะครับ <laughs> โดยเฉพาะเด็กของ แฟนคลับหงแดงลิเวอร์พูลชาวไทยนะมันต้องอย่างนี้แหละนะครับ ในฐานะหนึ่งเราก็เป็นเด็กของอีกฐานะหนึ่งเราก็เป็น แฟนคลับฟุตบอลทีมชาติไทยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยก็ ทำได้ตามเป้านะครับสามารถยันเสมอทีมชาติโอมานไปได้ ด้วยสกอร์ 0-0 นะครับ ก็แบ่งแต้มไปทีมละแต้มนะครับ นั่นก็ทำให้ขณะนี้ทีมชาติไทยมี4คะแนนนะครับ ทีมชาติโอมานมีอยู่คะแนนเดียวนะครับจากการเสมอทีมชาติไทยเพราะนัดแรกโอมานไปแพ้ซาอุดีมานัดแรกเราไปชนะคีร์กิสถานมา เพียงแต่ว่าเราก็อยู่ที่2แหละเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับซาอุดีอาระเบียซึ่งเตะหลังทีมชาติไทยนะครับก็เอาชนะคีร์กิสถานไป ไม่ยาก นะครับ2-0 สกอร์เดียวกันกับ ที่ทีมชาติไทยชนะคีร์กิสถานเลยนะครับทำให้ ซาอุดีอาระเบียนะครับ เป็น อีกทีมหนึ่งนะครับ ทีมที่เท่าไหร่ไม่รู้ละ 5-6 แล้วมั้ง <laughs> ต้องขออภัย ที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยไม่ต้องไปรอผลการแข่งขันนัดที่3นะครับซาอุดีอาระเบีย มี6คะแนนเต็มจากการชนะ2นัดนัดสุดท้ายนะครับนัดสุดท้าย ทีมชาติไทย ก็จะพบกับซาอุดีอาระเบีย <laughs> ในขณะที่ คีร์กิสถานนะครับโอมานก็ต้องหักด่านกันแหละโอมานถ้าจะต้องการ ไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ต้อง โฟกัสเลยผลการแข่งขันกับคีร์กิสถานซึ่งนะอะไรก็เป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะ ทีมชาติไทยซึ่งจะพบกับซาอุดิอาระเบียในนัดสุดท้ายซึ่ง2คู่นี้จะเตะพร้อมกันนะครับวันที่ 25 นะครับวันที่ 25 น่าจะประมาณสัก4 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับวันที่ 25 เตะพร้อมกันทั้ง2คู่นะครับในกลุ่ม F เพื่อจะเอา2ทีมแรกนะครับเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายและ ทีม ที่ 3 ที่มีคะแนนดีที่สุด4ทีมนะครับจาก6กลุ่มเนี้ยไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ก็เดี๋ยววันนี้เพิ่งวันจันทร์ใกล้ๆวันพฤหัสเดี๋ยวเราก็ค่อยมาอัปเดตสถานการณ์ว่าวันนั้นทีมชาติซาอุดิอาระเบียจะ rotation พักผู้เล่นตัวหลัก ไว้ไหม เพราะว่ายังไงก็เข้ารอบอยู่แล้วถูกไหมครับ ก็อาจจะเป็นโอกาสดีของทีมชาติไทยที่จะได้ เอาล่ะเน้นผลการแข่งขันเพื่อเอาชัวร์นะครับเรา ถ้าสามารถ แบ่งแต้มกับซาอุดิอาระเบียได้ก็การันตีแหละเข้ารอบโดยไม่ต้องไปลุ้น ว่าจะเป็นทีมอันดับ3ดีที่สุด นะโอกาสมันก็มีแหละแต่ว่าอย่าให้ไปถึงตรงนั้นเลย เชื่อว่า อิชิอิก็คงจะ เน้นผลการแข่งขันเหมือนกับที่เล่นกับโอมานเมื่อคืนนี้แหละนะครับแล้วสถานการณ์ที่ซาอุดิอาระเบีย เข้ารอบไปแล้วนี่ก็เป็นใจแหละนะครับอ้าวเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับ ส่วน พรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาแหมคู่ดึกเลยนะ 5 ทุ่มครึ่ง <laughs> หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเมื่อคืนนี้ ก็อีกแล้วนะลิเวอร์พูล 2.0 นี่เป็นอะไรกันก็ไม่รู้นะครับแม่ มันเหมือนกับฉายซ้ำมันหนังฉายซ้ำเลยครับ ครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่แม่นะมันเหมือน คนละทีมอ่ะนะครับ เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลนะครับออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับ แล้วครึ่งเวลาแรกนี่ต้องบอกว่า <laughs> มีได้ลุ้นเลยนะครับแล้วก็สถานการณ์ก็ไม่ดีนะ เราเห็นแล้วนะครับ เด็กหงก็อึดอัดและกัดอึดอัดกัดเล็บกัน <laughs> แต่อาการนี้มัน ก็เลยว่าฉายซ้ำอีกแล้วนะครับ แต่นะครับลึกๆยังไงเราก็ มีความเชื่อนะ มีความเชื่อ ว่าเราจะกลับมาได้ในครึ่งเวลาหลังเชื่อมั่นใน JK อ่ะมันอย่างที่บอกอ่ะมันเกิดขึ้นมาโดยลำดับอ่ะในฤดูกาลนี้เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลครึ่งแรกกับลิเวอร์พูลครึ่งหลังเนี่ย เหมือนคนละทีมอ่ะนะครับทั้งที่ผู้เล่นเนี่ยไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวนะครับเพียงแค่ หลังๆเดิมอาจจะเปลี่ยนตัวนะครับแต่หลังๆนี่เก่งกล้า <laughs> อาคมแรง ถึงขั้นแค่ rotation ในตัวผู้เล่นที่เล่นในครึ่งแรกแหละ ให้มันคลิกอ่ะนะโอ้ไม่น่าเชื่อแล้ว เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลเล่นในครึ่งเวลาหลังได้อย่าง โอ้โหนะครับเหมือนคนละทีมอย่างที่ว่านะครับไล่อัด บอร์นมัธไป4-0นะครับเก็บ3คะแนนเต็มนอกบ้าน พังงาดต้องบอกว่าพังงาดนะต้องบอกว่าพังงาดนะ <laughs> ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูง ทิ้งห่างอันดับ2อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้5คะแนน นะครับรวมทั้งไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วย5คะแนน โอ้เป็น gap ที่ห่าง มากจริงๆมากที่สุดในฤดูกาลนี้แล้วถ้าเท่าที่ผ่านมานะ <laughs> ไม่เคยมีการทิ้งห่างมากขนาดนี้มาก่อน ในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็น gap ที่ โอ้โหนะ ดูติมองดูตารางทีไรก็สุขใจทุกทีแหละนะครับ <laughs> ทิ้งห่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลไป5คะแนนถึงแม้ซิตี้จะ เตะน้อยกว่าเรา1นัดก็ตามนะครับแต่ว่านะครับ นี่ของจริงนะครับ นำเป็นจ่าฝูงอยู่5คะแนน โอ้ นี่ผ่านไป21นัดนะครับ เหลือการแข่งขันอีก17นัด มันก็ต้องลุ้นแชมป์แหละจริงไหม <laughs> จะไปพูดอย่างอื่นได้ยังไง <laughs> คุณเป็นจ่าฝูงทิ้งห่างทีมอันดับ2อยู่5คะแนนเนี่ยยังจะมาเหนียมอายเขิน ไม่มีลุ้นแชมป์นะ <laughs> ลุ้นแชมป์นั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าหนทางยังอีกยาวไกลนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับไม่แน่นะครับบางทีทีมชาติไทยอาจจะไปได้ไกล กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาก็เป็นได้ใครจะไปรู้นะครับรวมทั้ง หงแดงลิเวอร์พูลก็อาจจะ <laughs> ตอนนี้ลุ้น4แชมป์นะ ไม่เป็นไรนะ ว่ากันไปทีละช็อตว่ากันไปทีละนัดสุขใจไปทีละนัด ช่วงนี้ เด็กหงก็มีความสุขและเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยก็คงจะมีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ เอ้ามาอัปเดตผลการแข่งขันแอฟริกันเนชั่นคัพกันสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เตะกันหลายคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โมร็อกโกนะครับซึ่งเสมอกับคองโก1-1นะครับขณะที่แซมเบียเสมอกับแทนซาเนียไป1-1เช่นเดียวกันในขณะที่แอฟริกาใต้คืนฟอร์มนะครับหลังจากที่เสียท่าในนัดแรกไปแพ้มานัดนี้ก็ถล่มนามิเบียไปท่วมท้นนะครับ4-0นะครับยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้ในรอบ16ทีมสุดท้ายในนัดที่3ก็เดี๋ยวมาติดตามกัน เอ้ามาดูโปรแกรมการแข่งขันคืนนี้กันสักนิดหนึ่งคืนนี้เริ่มจากแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับต่อเนื่องกันไปเลย โอ้แต่กัน4คู่เลยนะครับ2กลุ่มนะครับกินีบิซาวพบไนจีเรียแล้วก็ อิควาทอเรียนกินีนะครับพบกับ เจ้าภาพ โอ้เจ้าภาพ พลาดไม่ได้นะครับ <laughs> ถ้าพลาดนัดนี้ก็มีอันต้อง นั่งดูเพื่อนเตะแหละในบ้านตัวเองนะครับ คืนนี้เจ้าภาพพบกับ อิควาทอเรียนกินีนะครับ6 ทุ่มตรงขณะที่กลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มหนึ่งโมซัมบิกนะครับพบกานาและก็ หมู่เกาะเคปเวิร์ดซึ่งลอยตัวไปแล้วนะครับก็จะพบกับ อียิปต์ซึ่งจะไม่มีโมซาลาห์แล้วโอ้ นัดที่3เนี่ยเขาให้เตะพร้อมกันนะเพื่อไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับแล้วก็บางวันก็จะเตะกัน2กลุ่มเลยส่วน AFC Asian Cup นะครับ AFC Asian Cup ค่ำคืนนี้ก็ มีเตะกัน โอ้มีแค่2คู่นะครับ กลุ่ม A นะครับทีมชาติเจ้าภาพกาตาร์ซึ่ง ลอยตัวเข้ารอบไปแล้วนะครับรอบ16ทีมสุดท้ายไปแล้วก็จะพบกับทีมชาติจีนแหม เอาใจเชียร์ทีมชาติจีนแล้วกันนะครับค่ำคืนนี้อีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันนี้ครับทาจิกิสถานพบกับเลบานอน กาตาร์ลอยตัวไปแล้วเดี๋ยวมาลุ้นว่าจีนหรือ ทาจิกิสถานจะได้ไปต่อในกลุ่มนี้นะครับ มีแค่2คู่นะครับแอฟริกันเนชั่นคัพเตะกัน4คู่นะครับ กลุ่ม A กลุ่ม B นะครับเตะพร้อมกันตีหนึ่งเอ้ย 6 ทุ่ม กับ ตี 3ในขณะที่ AFC Asian Cup มีแข่งกันแค่2คู่นะครับค่ำคืนนี้เตะเร็วกว่านะครับ4 ทุ่มตรงเวลาในประเทศไทยนะครับก็ ฟุตบอลเยอะช่วงนี้นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพหน่อยนะครับแต่สำหรับเด็กหงส์นะครับ หรือแฟนคลับทีมช้างศึกของไทยนะครับก็คงจะมีความสุขแหละ ง่วงหน่อย เพลียหน่อยก็ทนเอา <laughs> ทนได้ใช่ไหมครับสุขใจไปทีละนัดแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตผลการแข่งขันและเรื่องราวที่น่าสนใจนะโอ้ช่วงนี้ฟุตบอลเยอะเดี๋ยว กลางสัปดาห์นี้เรา มีโปรแกรม อะไรอ่ะ คาราบาวครับ ใช่ไหมครับ โอ้ใช่ เอ๊ะคาราบาวครับ คาราบาวครับนี่เตะก่อน FA ครับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจโอ้มันเยอะเหลือเกินต้องขอไปจริงๆเดี๋ยวไปทำการบ้านมาก่อนเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะครับมีสุขทุกคนนะครับยินดีที่ทำการวันนี้สวัสดีครับ